คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่นัดนะครับ ทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะได้เฮได้ฉลองแชมป์ร่วมกันแล้วนะครับวันนี้นะฮะผมมีสกู๊ปของกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของพนักงาน เอสซีจี ครับที่ณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยว่ากระแสความฮอตฮิตของทีมกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดในองค์กร เอสซีจี นั้น popular มากๆครับหลายคนบอกผมนะครับว่าหลังจากที่เข้ามาชมเกมในนัดแรกๆหลังจากนั้นนะฮะก็พยายามที่จะไม่พลาดนะครับพยายามจะเข้ามาชมในทุกๆนัดทุกๆเกมเพราะรู้สึกว่าอินและก็สนุกไปกับบรรยากาศที่สนาม เอสซีจี Stadium วันนี้มีสกู๊ปของทุกๆคนมาฝากครับวันนี้อยู่กับพนักงาน เอสซีจี นะฮะคนหนึ่งยังใส่เสื้อ เอสซีจี อยู่อีกคนหนึ่งละลายพฤติกรรมไปแล้วนะ นี่ซื้อเองใช่ไหม
อ่าครับผม
ครับทำไมถึงตัดสินใจซื้อชุดแข่ง
อ่าใจก็ชอบด้วยนะครับ ก็ ก็อีกอย่างหนึ่งเราเราทำงานที่ เอสซีจี นะครับเราก็ต้องเชียร์เชียร์เมืองทอง
ครับ
เป็นธรรมดาครับ
อ่าฮะนี่ถึงขนาดยังไม่มีชุดแข่งแต่อุปกรณ์เชียร์เพียบ
เขาฝากไว้ แล้วก็เอามาเมื่อกี้ด้วย
อ่า
แหมเอาเราใจรักไง ชุดแข่งไม่ใช่ว่ามันสำคัญแต่ใจเรารักใช่ไหม
ครับ
เอา
ได้ข่าวว่าปกติแล้ว เอสซีจี จะวนเวียนเปลี่ยนแผนกกันมาชมแต่ว่าใครที่ไม่มาชมก็หาตั๋วกันเอง
คือใจเขารักมาก่อนอยู่แล้วไงไอ้อย่างหนึ่งถ้าอย่างเขามีโอกาสได้มาว่างๆเขาก็มากัน
เออ
อย่างเงี้ยอย่างหนูเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ได้มา
อ่า
ถ้าไม่ว่างทำงานก็ไม่ได้มา
เสน่ห์อยู่ตรงไหนของที่สนามแห่งนี้ถึงทำให้ติดใจต้องมา
อ่ากองเชียร์
อืม
อ่าสนามดู น่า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 เข้าดูมาก
อืม
สวยงามครับ
ครับเวลายิงเข้าขนลุกไหม
โอ้โหกระโดดเลยลูกขนาดอย่างนี้ยังโดดไหวเลยอ่ะ
<laughs> แล้วหวังว่าซีซั่นนี้เราจะได้แชมป์ไหมครับ เอสซีจี จับมือกับเมืองทองสุดท้ายจะคว้าแชมป์ไหม
แน่นอนครับ
นะ
ไม่น่าพลาด
ไม่น่าพลาดนะ
มันไม่น่าพลาดแล้วอ่ะมันมาถึงขั้นนี้แล้วนะมันต้องเป็นแชมป์เท่านั้นเนี่ยอ่า
นะ นะ นะเป็นความสุขเนาะ
ใช่อย่างน้อยความสุขทางใจนะอ่า
กี่ครั้งแล้วที่มาสนาม
โอ้นับไม่ถ้วนแล้วครับมาเกือบทุกรอบครับ
ได้ข่าวกันว่าพนักงาน เอสซีจี อยากจะมาดูที่สนามกันมากเลยเป็นกระแสเป็นสิ่งที่ popular มากทำไมถึงอยากมากันนะฮะ
คือในในการจัดครั้งนี้นะครับการที่เราอยากจะมาเนี่ยคือในกลุ่มวัสดุก่อสร้างและก็คลังซีเมนต์ในกลุ่ม เอสซีจี เนี่ย
อืม
มันเป็นเหมือนกระแสชนิดนึงครับเหมือนเหมือนเหมือนบอลพวกบอลพรีเมียร์ลีกของต่างประเทศนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นแบรนด์แบบเป็นบอลแบบบอลในเมืองไทยแล้วก็คนเราเองเนี่ยบริษัทของเครือซีเมนต์ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพเองแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลักเลยแล้วแล้วก็
อืม อืม อ่า
จัดให้เราก็ต้องมาดูว่าในบริษัทแต่ของเราเนี่ยมันต้องสนับสนุนของเราเต็มที่แล้วก็เหมือนเหมือน กินของไทยใช้ของไทยครับแล้วก็จัดจัดมาแล้วก็เราก็ต้องคนบริษัทแต่ละแต่ละแต่ละบริษัทกลุ่มบริษัทเนี่ยมันต้องมาอีกทีครับ
รัก เอสซีจี เมืองทองแค่ไหน
ก็เต็มร้อยครับ
<laughs> ชอบนักเตะคนไหน
ท็อปธีรศิลป์ครับธีรศิลป์
เวลายิงเข้าทำยังไง
ส่วนมากก็กระโดดกับจะตกเก้าอี้เหมือนกันครับ
แล้วสุดท้ายจะได้แชมป์ไหม เอสซีจี จับมือกับเมืองทองสุดท้ายเราจะได้เฮกันไหม
ผมว่าอย่างน้อยก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่ได้เฮเพราะตอนนี้หนีคู่แข่งเกือบจะสิบแต้มแล้วครับ
นะสิ้นปีไม่ต้องเอาโบนัสก็ได้แชมป์ก็ถือว่าอิ่มใจ
ครับผม
นะ พยายามมองหา เอสซีจี นะเจออีกแล้วทีนี้มาเป็นครอบครัวเลยสี่คนนะทั้งครอบครัว
ครับ ครับผมมาจากอ่าสระบุรีครับ
ครับกี่ครั้งแล้วที่ดู เอสซีจี เมืองทอง
มากับทุกนัดครับ เว้นเป็นศึกนัดเดียวครับ
จริงๆเขาให้วนไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อพอดี <laughs> ผมรู้จักทุกบริษัทครับ
เออเหรอฮะทำไมถึงทำให้เครซี่และติดใจถึงขนาดนี้ไม่ใช่มาแค่สองคนนะมาพาตัวเล็กมาด้วย
<laughs> ครับผม ครับอ่าเริ่มเริ่มแรกเลยก็เราเชียร์อยู่โอสถแล้วก็พอ
อ๋อเชียร์สด
เอสซีจีเราเอสซีจีเรามาถนนที่ของเมืองทองเนี่ยเราก็รู้สึกมันใกล้แล้วสะดวกแล้วว่าพาลูกเริ่มลูกมานั่งรถไกลมาลงมาแล้วก็ชอบบรรยากาศในการเชียร์ที่นี่
อืม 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 อ่า
อ่าแล้วก็ติดใจในหลายๆอย่าง
ครับแล้วคุณแม่ฮะโดนบังคับไหม
ไม่โดนบังคับชอบ
ชอบไปด้วยแล้วตัวเล็กอ่ะ
<laughs> ค่ะ ตัวเล็กนี่เขาเขาก็ชอบเหมือนกันเขาจะมีเพลงเชียร์เขาร้องแต่ร้องไม่ชัดนะ <laughs> ตัวเล็กนี่ร้องได้ <laughs> อายพี่อาย
ชอบใครคะนักเตะชอบใคร
ครับใครบอก
ชอบเบอร์ยี่สิบค่ะ
มาริโอ
มาริโอ อะไรที่ทำให้เรารักทีม เอสซีจี เมืองทองแล้วก็ต้องมาดูทุกๆนัดนะฮะ
อ่าถ้าเป็นเรื่องของของของทีมของทีม เอสซีจี เมืองทองเนี่ยคือเรื่องอ่าการต้อนรับการต้อนรับของผมเหมือนถือว่าผมเป็นสมาชิกใหม่ของที่นี่แล้วก็เรื่องการต้อนรับของคณะกรรมการจัดการที่นี่แล้วก็เรื่องการดูแลของบริษัทที่ที่บริษัทรับผิดชอบอยู่นะครับแล้วเราก็มาดูแลแล้วก็เรื่องการเดินทางสวัสดิการต่างๆที่ที่ให้มาดูแลครับ
ที่สำคัญเป็นการพักผ่อนครอบครัวที่แบบน่ารักไปอีกแบบนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับสุดท้ายหวังว่าจะเป็นแชมป์ไหม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด
อ่าหวังครับหวังอย่างยิ่งครับหลังจากนี้ไปก็น่าจะจะมาพามาทุกนัดแหละครับหลังจากนี้ครับ
ได้แชมป์โบนัสไม่ต้องเอานะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ของก็มาอยู่อีกกับครอบครัวหนึ่งเห็นมาหลายครอบครัวแล้วที่มาเป็นครอบครัวนะฮะทำไมถึงตัดสินใจเลือกมาเชียร์ เอสซีจี เมืองทองฮะ
ครับก็เป็น
อืม
ที่ น่าติดตามชมครับเพราะว่ามีตัวผู้เล่นดังๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็ทำงานที่บริษัท
อืม
เอสซีจี ด้วย
นะ
แล้วก็ก็
อืม
เอสซีจี ให้การสนับสนุนบางส่วนหนึ่งก็เลยติดตามมาตลอดตั้งแต่ ทีม แม่กองประทูนั่นแหละครับก็ตามมานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็รักจริงๆทีมนี้รักจริงๆรักรักมานานแล้วแล้วโอกาสที่ดีของผมและครอบครัว
อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็ได้ได้ได้ เอสซีจี แล้วก็ได้เมืองทองยูไนเต็ดครับที่เป็นหวานใจ
ครับโดนบังคับมาไหมครับ
ครับ
ไม่ค่ะชอบชอบ <laughs> ชอบมากค่ะ
ตัวเล็กคะ
ชอบไหมลูก
หนูชอบใครคะนักเตะคนไหน
ชอบใครบอกลูก
ธีรศิลป์
ธีรศิลป์แดงดารู้สึกยังไงบ้างครับกับวันหยุดของเราแต่เราก็ใช้เวลากับครอบครัวในการที่เข้ามาชมฟุตบอลเข้ามาเชียร์
ที่ละสิน
เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ก็ happy ดีครับเป็นอบอุ่นนะครับได้ได้ครอบครัวแล้วได้ลูกสาวซึ่งชอบบอลอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ตอนนี้เล่นบอลอยู่ด้วย
จ้า
ครับผมก็มีขวัญใจที่สินแดงดานะครับก็เลย
นี่คือนักฟุตบอลหญิงใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เล่นเก่งไหมคะ
เก่งยังลูกตัวนี้เก่งยัง
เก่ง
เก่
โตขึ้นหนูจะเป็นอะไรคะนักฟุตบอลทีมชาติ
ทีมชาติไหมลูก
เห็นไหมแบบพี่ไมค์ไงพี่ไมค์ พี่ไมค์ไงคะเอาไหม
รักตัวเล็กจ๋ารัก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแค่ไหนคะ
รักมากไหมลูก
มาก
นี่ปีนี้แชมป์ไหมคะ
แชมป์ไหมลูก แชมป์
หลังจากที่สัมภาษณ์ข้างนอกแล้วตอนนี้มาอยู่ในบล็อก วี ไอ พี ของ เอส ซี จี นะครับก็มาเจออีกครอบครัวหนึ่งนะฮะทั้งหมด สามคน
ครับมาสามสามคนครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันนะครับนอกจากที่เป็นพนักงาน เอส ซี จี แล้ว
เพราะว่าชอบครับและ เอส ซี จี เอส ซี จี นี่เราสุดยอดอยู่แล้วครับ ครับ
โดนบังคับไหมเอ่ย
ไม่ได้บังคับเลยค่ะเต็มใจมาค่ะ
ทางนี้แหละครับ
อ๋อมาเองค่ะอยากดูค่ะอยากสัมผัสบรรยากาศจริงอะไรอย่างงี้มันน่าจะแบบตื่นเต้นกว่าเวลาดูในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเริ่มต้นพอเข้ามาถึงในสนามแล้วบรรยากาศของในสนามตอนแรกๆครั้งแรกนะฮะเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ใช่ค่ะที่มาครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะ มาครั้งแรกก็คือแบบเออดูใหญ่แล้วก็ดูดีกว่าที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆเมืองนอกไหมครับ
แมนยูเลยค่ะ
ชอบอะไรครับในสนาม เอส ซี จี Stadium นอกจาก Stadium แล้วบรรยากาศการเชียร์หรือว่านักเตะหรือผลการแข่งขัน
อ่าสุดยอดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เรานำอยู่ขาดเลยนะครับก็เชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะได้แชมป์ของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราก็สามารถไปสู่ เอ เอฟ ซี ครับได้นะครับ ครับ
นักเตะที่ชื่นชอบทางฝั่งผู้ชายไม่ถามถามผู้หญิงดีกว่า
อันนี้ต้องลูกสาวแล้วมั้งคะเกินไม่ไม่แน่
หลายคนก็ชอบมาริโอชอบธีรศิลป์ชอบกวินนี่มีชอบใครเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ยังยังไม่มีนักเตะในดวงใจแต่ว่ามาดูครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมามาเลงละ <laughs> มาเลงแล้ว
มี หล่อๆหน้าตาดีก็เยอะนะ <laughs> สุดท้ายนะครับในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวการวันหยุดของเราแต่เราเลือกที่จะพาครอบครัวมาชมฟุตบอลทำไมถึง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 ต้องพาครอบครัวมาเชียร์ฟุตบอลนะฮะ
ครับก็เป็นบรรยากาศอันหนึ่งเหมือน เอส ซี จี เราก็อยู่กับครอบครัวนะครับการมาเชียร์ฟุตบอลเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้เขาเรียกว่า quality time กับครอบครัวด้วยนะครับ
ครับถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะใช่เลยค่ะ
ก็ในบล็อก วี ไอ พี ของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเรามาเจออดีตผู้บริหารของ เอส ซี จี นะครับมา ครั้งแรกหรือเปล่าครับผม
มาดูฟุตบอลที่นี่มาครั้งแรกครับ คุณปราโมทชวนมาก็มาดู แต่ได้ดู เมือง เอส ซี จี เมืองทองนี่ทางทีวีมาแล้วนะ แล้วก็ชื่นชมในผลงานของ เอส ซี จี นะฮะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะฮะก็เอาใจช่วยให้ได้แชมป์นะฮะ
ข้างๆอ่ะบังคับมาด้วยหรือเปล่าฮะ
ฮะ
ข้างๆบังคับมาหรือเปล่าครับ
มาไม่ได้บังคับมาด้วยความเต็มใจ
เต็มใจเลย
ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพอเข้ามาถึง
ดีค่ะ
กองเชียร์เยอะเนาะ
ค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึก เอ่อ ตื่นเต้นเหมือนเด็ก ๆ ขึ้น <chuckles> รู้สึกหนุ่มขึ้น <chuckles>
ครับอะไรที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่นะครับ
เอ่อผมคิดว่าไอ้การทำ layout ของ stadium นี้นะฮะก็ดูดีนะฮะก็เป็นก็ผ่านมาหลาย stadium ในในโลกแล้วก็คิดว่านี้ก็ได้มาตรฐานนะฮะ
อืม
แล้วก็การให้สีสันภาพลักษณ์อะไรก็ดูดีนะครับ
อืม
อ่าก็ประทับใจครับ
ครับสุดท้ายฮะการร่วมมือกันของทั้งสององค์กรแต่สุดท้ายก็ได้ผลสำเร็จแล้วก็มีแฟนบอลเยอะแยะเลยฮะส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็ดีใจเพราะเอ่อเครือซีเมนต์ไทยในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่านะเราก็มีความสำนึกคุณก็ทราบเรามีอุดมการณ์สี่
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งในนั้นก็คือเอ่ออะไรความรับผิดชอบต่อสังคมนะ
ครับ
คิดว่าโครงการนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้สังคมเราพัฒนาให้รู้จักคำว่าทีมเวิร์กนะ
อืม
นะว่าไม่ใช่ดูฟุตบอลอย่างเดียวเพราะทีมเวิร์กที่เล่นนี่ก็สำคัญ
อืม
แล้วก็การบริหารจัดการด้วยนะฮะ
ครับอีกเจ็ดนัดแชมป์นะฮะ
ครับผมเอาใจช่วยนะฮะ
ก็มาอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากขอก่อนอื่นนะขอโชว์โชว์โชว์ทรงผมกันนะเต็มที่มากครับ เอส ซี จี ส่วนไหนเอ่ยครับ
เป็นของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงครับ
ปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงนะฮะ
จัง จังหวัดสระบุรีครับ
อ่ามาบ่อยไหมครับมาสนาม เอส ซี จี
เอ่อถ้าเป็นตัวพี่เองพี่มาทุกนัด
อืมใครจำได้สังเกตได้จะมีธงนะฮะโบกธงเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าฮะปกติเนี่ยมากันเยอะไหมครับจากท่าหลวง
ท่าหลวงเนี่ยแมตช์หนึ่งก็ประมาณวันนี้ร้อยกว่า
เออ
แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้ตั๋วมากตั๋วน้อยบางทีตั๋วมันแบ่งเป็นโซนเป็นโซนไปครับ
เออ ฮะครับผมแล้วส่วนใหญ่มีมาเป็นแบบครอบครัวหรือว่าแยกกันมาแบบหนุ่มโสดฮะ
ครอบครัวครับมาทั้งครอบครัวเลย
นะมองขึ้นไปข้างบนนี่ครอบครัวเยอะมากเลยนะ
ครอบครัวเยอะมากครับครอบครัวเดียวกันหมดเลยครับ
เออฮะ ในในบริษัทในองค์กรเป็นไงบ้างครับกระแสของทีม เอส ซี จี Muangthong United ณปัจจุบันนี้
โอ้เยี่ยมครับณปัจจุบันนี้
อืม
แฟนที่บอกเป็นของ เอส ซี จี เนี่ยท่วมท้นทุกทุกที่นะครับเป็นของเป็นของที่เป็นพนักงาน
ครับ
เอส ซี จี นะครับเริ่มจะมาเป็นแฟนพันธุ์แท้กันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
มีต้องแย่งตั๋วกันไหมฮะ
อ่าของของเราเนี่ยส่วนมากถ้าถ้าสมมุติว่าโรงงานเรากำหนดวันละสองร้อยถ้าสมัครมาเกินสองร้อยคนจับออก
เออ
มีมีบางคนไม่ได้มาแต่เราเราก็จะ
ได้ข่าวว่าบางคนก็ไปซื้อเองด้วย
อ่าฮะบางคนก็ซื้อเองถ้าคนที่มาอยู่ไกลมาไม่ได้จริงๆเขาก็จะมีที่บริษัทพี่ก็จะมีจอโปรเจคเตอร์ให้ดู
อืม
ทุกนัด
ถือว่าที่ที่องค์กรนี้ crazy ไหมฮะ popular มากไหม
popular มากเลยครับ
<laughs> สิ่งที่มาประทับใจอะไรครับเวลาเข้ามาเชียร์ในสนาม
ผมว่าประทับใจบรรยากาศการเชียร์นะ
อืม
เพราะว่าอ่า จากจากที่มาทุกๆทุกนัดเนี่ยพี่ว่ามาพอมาแล้วมันเหมือนแบบวันไหนไม่มาเนี่ยมันเหมือนขาด ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับครับ
อะไรไปอย่างหนึ่ง ครับสุดท้ายนะฮะอยากจะเห็นอะไร เพิ่มเติมเกี่ยวกับทาง เอสซีจี แล้วก็ทางเมืองทองในอนาคตนะฮะ
อ่า
แน่นอนเราได้เล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแน่ถ้าเราเป็นแชมป์
อยากได้ไปเชียร์ แชมเปี้ยนลีก
อยากจะไปเชียร์ที่ต่างประเทศ
อยากไปเชียร์ที่ต่างประเทศครับ
<laughs> มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม
มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ ซื้อตั๋วเองก็ไป
นี่แต่ถ้าเกิดสุดท้ายเมืองทองได้แชมป์แลกกับไม่ต้องเอาโบนัสโอเคไหม
โอเคครับ
รักมาก
รักมากครับ
ต้องถามก่อนว่ามาจากไหนเอ่ย
จากซีแพคครับ
มาจาก ซี แพค นะครับมาทางครอบครัว
มาครับมาทางครอบครัว
กี่คนครับ
สี่คนครับ
สี่คนนะฮะคุณพ่อดูเหมือนชอบเมืองทองมากต้องถามคุณแม่ดีกว่าว่าโดนบังคับไหม
ครับ
อ๋อไม่ค่ะเต็มใจ
ไม่นะฮะทำไมถึงชอบมาเชียร์ที่สนามแห่งนี้ครับ
ก็ มันก็ใกล้บ้านด้วยอะค่ะแล้วก็รู้สึกมันสะดวกสบายดี ค่ะ
แล้วอย่างคุณลูกๆทั้งสองคนนี้ชอบเองไหม
ก็ชอบเองครับก็ให้เขาดูทีวีที่บ้านวันไหนที่ไม่ได้มาก็จะมานั่งเชียร์กันที่บ้าน
จริงเหรอครับ ทำไมถึงทำให้รักเมืองทองขนาดนี้ฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็เล่นสนุกนะครับเมืองทองเล่นสนุกและอย่างก็คือบริษัทสนับสนุนด้วยก็เลยยิ่งนั่นด้วยเลยชอบด้วยอยู่แล้วแล้วพอบริษัทมาสนับสนุนก็เลยเหมือนสองเท่านะครับ
อย่างตัวเล็กๆเนี่ยเวลาเขาเชียร์กันมีส่วนร่วมด้วยไหมฮะ
มีครับก็อย่างลูกสาวเนี่ยก่อนมาเขาก็วาดรูปนักฟุตบอลใส่เสื้อเมืองทอง
จริงเหรอครับ
ครับ
เหรอฮะวาดรูปใครคะ
เมื่อกี้มาวาดวาดนักฟุตบอลใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเราพาเขามานอกจากจะพักผ่อนแล้วก็ยังจะเป็น
มา
การแบบว่าปลูกฝังทางด้านในเรื่องกีฬาเขาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อะไรที่มันเป็นเสน่ห์ของสนามแห่งนี้ครับ
ก็กองเชียร์อุลตร้าเมืองทองแล้วก็กองเชียร์เมืองทองทั้งหมดเลยมา ขนาดดูในทีวีเรายังแบบมีอารมณ์ร่วมด้วยงั้นมายิ่งอยู่ในสนามยิ่งทำให้แบบ สนุกมากขึ้นนะครับ
ในองค์กร popular มากไหมครับสำหรับสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด
อ๋อ popular มากครับอย่างเช่น ก็มีนัดกันว่าวันสุดสัปดาห์นี้จะมีแข่งก็รวมตัวกันมาบางทีกลางสัปดาห์ก็มีมากันนะครับก็ว่างก็คุยกันเรื่องฟุตบอลนี่แหละครับครับ
สุดท้ายอยากจะเห็นอะไรสำหรับ เอสซีจี แล้วก็เมืองทองร่วมกันในอนาคตนะฮะ
ก็อยากจะให้ร่วมกันพัฒนาต่อโดยเฉพาะพัฒนาตั้งแต่เยาวชนเลยนะจะได้มีรุ่นต่อๆไปไปเรื่อยๆนะครับจะได้ครองความยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆครับ
ไม่แน่ตัวเล็กอาจจะเป็นนักเตะเมืองทองก็ได้นะ
ครับ
เมืองทองแชมป์ไหมคะ
แชมป์ไหมแชมป์ไหมครับแชมป์ แชมป์
โอเคขอบคุณมากครับ นี่แหละครับคือสกู๊ปดีๆที่ผมนำมาฝากสาวกกิเลนผยองก็หวังว่าเดี๋ยวคราวหน้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกผมจะหยิบจะสัมภาษณ์มาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันครับ